นี้หลายท่านมองข้ามช็อตไปถึงการประชุมเฟดนะคะในเดือนธันวาคมด้วยซ้ำไปนะคะเรามาพูดคุยกันในช่วงบ่ายกับคุณนพพรฉายแก้วค่ะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะบริษัทหลักทรัพย์ คิงฟอร์ด จำกัดมหาชน คุณนพพรค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอยแล้วก็ท่านนักลงทุนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนพพรคะคือตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างงงใจตลาดนี่ก็คำว่า rebound สั้นๆที่เราคาดหวังไว้ก็ไม่คิดว่ามันจะมีการ rebound เรียกว่า rebound กันแทบจะทุกตัวแน่นอนว่าการ rebound ตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็อาจจะได้เงินกลับไปได้ค่าขนมกลับไปด้วยเหมือนกันนะคะมองมุมมองของตลาดหุ้นเอเชียของเราเป็นยังไงคะก่อนที่จะเข้ามาตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะดูดีเหลือเกินค่ะคุณนพพรคะ
ครับ ก็โดยรวมนะครับผมก็คาดว่านะครับในตลาดหุ้นทางด้านของ ทั้งโลกเลยดีกว่าทั้ง ยู เอส นะครับแล้วก็ทางด้านของยุโรปรวมถึงเอเชียเนี่ย ในใน นับจากวันนี้จนถึงประมาณสิ้นเดือนนะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของการทยอยฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะว่า ด้วยมันมีปัจจัยประมาณสักสองอย่างนะครับที่เราเห็นในในในตอนนี้ครับ อย่าง รับตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็มีการค่อนข้างเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนแล้วก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับก่อนในเรื่องของการประกาศตัวเลข เอ่อ ซี พี ไอ ในช่วงสัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็สูงกว่าคาดแต่ว่าตลาดเนี่ยกลับตอบรับเป็นบวกเพราะว่าเขาก็บางส่วนเนี่ยก็เชื่อว่านักลงทุนเนี่ยได้มีการ price in เกี่ยวกับเรื่องของ การขึ้นดอกเบี้ยนะครับในอีกสองครั้งที่เหลือของเฟดเนี่ยไปแล้วนะครับก็ณตอนนี้มองก็น่าจะขึ้น ในระดับสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองครั้งนะครับซึ่งถ้าดูจากไอ้ตัว ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะครับแล้วก็เป็นแรง cover short อย่างที่บอกด้วยนะครับก็จะทำให้ณสิ้นปีเนี่ยกรอบของตัวดอกเบี้ย สหรัฐของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคือก่อนหน้านี้ตลาดก็ยังแบบยังมีความความหวังว่าไอ้เฟดจะอาจจะมีการชะลอลงหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นะนักลงทุนอาจจะมองผ่านตรงนี้ไปแล้วก็เลยกลับเข้ามา ซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ในช่วงประกอบกับว่ามันเป็นช่วงที่ บริษัทจดทะเบียนของสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มแบงก์เนี่ยเขาจะเริ่มมีการทยอยประกอบประกาศผลประกอบการออกมาซึ่งก็หลายตัวนะครับก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับแล้วก็อาจจะมองไปถึงในแง่ของตัวสิ้นเดือนด้วยที่สหรัฐเองเนี่ยเขาจะมีการ รายงานตัว จี ดี พี นะครับไตรมาสสามออกมาซึ่งมันจะกลับออกมาเป็นขยายตัวนะครับก็จะลบภาพที่เป็นลักษณะของการเกิด technical recession เพราะว่ามันหดตัวในช่วงสองไตรมาสก่อนที่ที่ติดกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงไตรมาสสามเนี่ยมันอาจจะกลับมาขยายตัวเป็นบวกประมาณสัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาฟื้นตัวนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทาง ยุโรปด้วยในช่วงที่เราหยุดยาวกันในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนนะครับเขาก็มีการ ยูเทิร์น ไอ้เรื่องตัวนโยบายทางด้านการคลังของเขานะครับโดยการปลดรัฐมนตรีคลังออกแล้วก็ตั้งคนใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนในการที่จะ ให้มีการยกเลิกมาตรการลดภาษี สี่จุดห้า หมื่นล้านปอนด์ออกไปครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้พวกภาพของตัวตลาดเงินตลาดบอนด์พวกนี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยมันลดความปั่นป่วนลงนะครับก็ถือว่าเป็นการ ยูเทิร์น นะครับหลังจากที่ส่งสัญญาณออกมาในเรื่องของ เอ่อ policy meeting นะครับก็ทำให้ตลาดตรงนี้เนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
ตลาดค่อนข้างจะผ่อน ตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่สองว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าให้มองภาพรวมนะคะ ถ้ามองณตอนนี้เนี่ยเน้นยังคงเน้นเล่นสั้นอยู่ไหมคะสำหรับในมุมมองของทางด้าน Kingford ค่ะ
ใช่ครับก็ยังคงเน้นในการเล่นสั้นหาจังหวะในการเข้าลงทุนเป็นรอบๆดีกว่านะครับเพราะว่าภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังถูกกดดันเกี่ยวกับเรื่องของในระยะยาวเนี่ยมันเรื่องของการ ขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอยู่แล้วก็ภาพของตัว recession ที่น่าจะเกิดแน่ๆในช่วงของปีหน้านะครับโดย ก็มีนักเศรษฐศาสตร์หลายๆท่านนะครับก็บอกว่าของสหรัฐเองเนี่ยน่าจะเห็นภาพของการ recession เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าแต่ทางยุโรปเนี่ยน่าจะเกิด recession ก่อนแต่การเกิด recession เนี่ยผมคิดว่าก็ไม่น่าจะเกิดพร้อมกันทั้งโลกนะครับน่าจะเป็นแบบ region ไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะเลือก เข้าเก็งกำไร หรือเลือกลงทุนแบบเป็นลักษณะที่ว่า เป็นรอบมากกว่าก็คือดูในส่วนที่ตัวไหนที่ยังอยู่ในธีมที่น่าลงทุนอยู่อย่างเช่น หุ้นบ้านเราอย่างเงี้ยครับก็จะมีในหุ้นที่สามารถเล่นได้ในส่วนของตัวที่กำลังจะรายงานผลประกอบการที่อาจจะออกมาดีใช่ไหมครับเช่นตัวกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยที่ปีหน้าในช่วงไตรมาสสามเนี่ยน่าจะมีการเติบโตของ year on year ที่ค่อนข้างสูงอยู่จากฐานต่ำของปีก่อนหรือกลุ่มที่ค้าปลีก เกี่ยวข้องกับค้าปลีกในประเทศเนี่ยที่ฟื้นตัวตามประเทศในในในประเทศนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปนั่งดูตลาดเนี่ยก็จะเห็นว่าการฟื้นตัวเนี่ยก็มาจากหลายๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ก่อนหน้านี้มีการปรับตัวลงไปเยอะนะครับกลุ่มทางด้านอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากที่เมื่อคืนนี้ดัชนี NASDAQ เนี่ยก็
อืม
ปรับตัวบวกขึ้นแรงนะครับก็เพราะว่ามีมีการสะท้อนภาพของตัวไอ้ bond yield ten year bond yield ยู เอส เนี่ยที่มัน เริ่มขึ้นไปติดๆแถวๆบริเวณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ละนะครับก็เลยทำให้พวกนี้มันปรับตัวขึ้นมาบ้างครับ
อืมนะคะ คือตอนนี้จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยเริ่มที่จะมีการแผ่ว ส่วนปอนด์แล้วก็ยูโรเนี่ยก็เริ่มจะมีการแข็งค่าด้วย ขณะที่เงินเยนตอนนี้ก็เริ่มที่จะเหมือนกับว่ามีการส่งสัญญาณที่อยากจะแทรกแซงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มองยังไงพอแข็งเอ่อพอแผ่วแบบนี้แหมเงินบาทไทยก็เริ่มจะจะจะเริ่มอ่อเริ่มที่จะแข็งนิดนึงหรือเปล่าคะคุณคุณนพพรมองยังไงคะ
เอ่อมองอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้ในภาพของในเรื่องของไอ้ตัวค่าเงินเนี่ยมาช่วยประกอบในการลงทุนเนี่ย
อืม
โดยโดยปกติแล้วเนี่ยช่วงดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะโดนโดนกระทบกับพวกสินทรัพย์เสี่ยงใช่ไหมครับมีการ sell off ออกมา
ค่ะ
จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าดอลลาร์มันแผ่วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จังหวะพวกหุ้นอะไรพวกนี้มันจะเด้งขึ้นมาบ้างนะครับ
อืม
ส่วนของเราเนี่ยมันก็ยังเป็นโทนที่อ่อนค่าอยู่นะครับก็โดยรวมๆแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าในส่วนของตัวค่าเงินบาทนะครับแต่เมื่อกี้เห็นแบบคุณจอยพูดถึงตัวญี่ปุ่นเนี่ยผมก็คิดว่าอันนี้ก็ต้องน่าติดตามดูนะเพราะว่า
อืม
เอ่อไอเรื่องของการเข้าไปแทรกแซงค่าเงินของเขาเนี่ยก็มันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนใช้เงินไปโดยที่มันเป็นไปสู้กับแนวโน้มกระแสหลักไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงต้องติดตามในเรื่องนี้ทีครับ
อือหือนะคะแหมพอตอนนี้เนี่ยพอผลประกอบการย้อนไปที่สหรัฐอเมริกานิดนึงแล้วกันผลประกอบการของแบงก์ใหญ่เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเดียวกันเราก็ผลประกอบการของแบงก์ไทยเขาก็สหรัฐอเมริกาเขาออกมาดีดีของไทยออกมาอันเดียวคือทิสโก้ก็คือดีแล้วก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็น่าจะเป็นการหนุนเซ็ตหรือเปล่าหรืออย่างไรแต่พอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันทำให้มุมมอง
ครับ
ทั้งเฟดเนี่ยโอเคอย่างที่บอก price in ไปแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครั้งที่แล้วยังมีเลข หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ยินนะครั้งนี้เรายังไม่ได้ยินเลยนะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเงินหรือว่าจะเป็น ซี พี ไอ หรือจะเป็นตัวเลขการจ้างงานมันเหมือนมันแทรกซึมเข้าไปในระบบเศรษฐกิจกันหมดแล้วค่ะพอถ้าเกิดว่าในมุมมองถ้าเรามองข้ามช็อตไปสำหรับ ผลการประชุมเฟดธันวาเหมือนว่ามองไปแล้วตอนนี้เราเหมือนทุกคนโอเคแล้วเราต้องเป็นอย่างนี้แหละต้องเป็นตามที่เราวาดหวังไว้ละมองไปธันวาคมคิดว่ายังคงจะใช้ยาแรงอีกไหมคะสำหรับทางคิงฟอร์ดได้ได้มีการออมองถึง scenario จุดนั้นไหมคะ
ใช่ครับคิดว่าก็คงยังใช้ระดับแรงต่อไปนะครับก็คือคิดว่าจากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้ไอ้ดูถ้าเกิดไปดูตัว Fed Watch เนี่ยเขามองเอาไว้ครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าณตอนนี้ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งโดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าเขายังใช้ ยาแรงต่อไปเพราะว่าคือไอ้การที่จะเราจะไปกดเงินเฟ้อให้มันลงได้เนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็น recession ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
อืมนะคะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วอ่าถ้าเกิดกลุ่มแบงก์กำลังจะออกมา ถามถามเป็นแบบในพื้นฐานแล้วกันมุมมองพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ
ครับ
ออกมา มอง finance ยังไงหรือว่ามองกลุ่มประกันยังไงเอาทีละกลุ่มแล้วกันเพราะว่าบางคนบอกว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยอ่ะแบงก์ก็ดูจะดีนะสดใสเพราะอย่างน้อยมันก็ได้อานิสงส์กันอยู่แล้วในการปรับขึ้นดอกเบี้ยมันปรับขึ้นอยู่แล้วล่ะแล้ว
อืม
finance ล่ะแล้วประกันล่ะยังไงคะคุณนพพรถ้ามองในมุมมองพื้นฐานนะคะ
เอ่อผมก็ยังให้น้ำหนักไปที่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็ยังเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของทั้งโลกอยู่นะครับแล้วก็แนวโน้มผลประกอบการเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าไตรมาสสามระยะสั้นที่จะออกมาเนี่ยทั้งกลุ่มก็น่าจะเห็นการเติบโตประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เพราะว่าปีที่แล้วฐานต่ำครับก็หลายตัวก็ดูมีการขึ้นมาได้ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินอื่นอย่างเช่นตัวพวก leasing นะครับหรือว่าตัวประกันเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องรอดูไปก่อนเพราะว่าในส่วนของตัว leasing เองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าถูกกดดันมาจากในเรื่องของทางรัฐเนี่ยเข้ามาคุมในเรื่องของตัวพวกเพดานในการหารายได้พวกดอกเบี้ยใช่ไหมครับแถมทางด้านการแข่งขันเนี่ยหลายๆเจ้าก็เข้ามาเยอะในตลาดก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สูงแล้วก็ขณะที่ต้นทุนทางด้านการเงินเนี่ยก็ย่อมสูงตามที่ในภาวะที่ดอกเบี้ยมันกำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับเพราะนั้นมันก็ยังคงถูกกดดันอยู่ส่วนประกันเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยผมว่า sentiment เนี่ยอาจจะลงมาเพราะว่าทั้งกลุ่มเนี่ยอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ยอดเคลมช่วงประมาณเดือนกันยาแล้วก็น่าจะเป็นช่วงตุลาด้วยเนี่ยก็น่าจะมียอดเคลมเกี่ยวกับเรื่องพวกประกันด้านของน้ำท่วมเนี่ยกระทบเข้ามาแต่บางตัวจริงๆลงมาเยอะเนี่ยก็ไม่เกี่ยวเพราะว่ามีพวกมีแต่ประกันพวกชีวิตอย่างนี้ใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องดูแยกกันเป็นรายตัวครับผม
อืมนะคะต้องแยกเป็นรายตัว พอพูดถึงน้ำท่วมหลังจากที่โอเคฝนเริ่มที่จะหยุดกันแล้วนะคะ ก็ต้องมาซ่อมบ้านสร้างบ้านกันแล้วล่ะค่ะณตอนนี้ถ้ามองในกลุ่มของซ่อมสร้างบ้านเนี่ยมันก็จะมีในไทยในมีอยู่ สองสาม ตัวที่ที่แบบเด่นๆดังๆนะคะ
ครับ
มองแล้วเนี่ยทุกตัวยังน่าสนใจไหมหรือว่าหลังจากคลี่คลายไปแล้วอ่าไม่ว่าจะเป็นดูโฮม global หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณนพพรโดยพื้นฐานมองยังไงคะ
ก็น่าสนใจนะครับในเชิงที่ว่าราคาที่ลงมาเนี่ยมันตอบรับประเด็นลบๆไปแล้วนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่ทางด้านถ้าให้เลือกในสามตัวนี้ก็คงเป็นที่แบบพวก global หรือว่า Home Pro มากกว่านะครับเพราะว่า
อืม
อาจจะไม่ได้รับเห็นพวกผลกระทบที่ที่ชัดเจนอย่างอย่างตัวดูโฮมที่เขาโดนที่ออกข่าวกันนะครับ
อืมนะคะก็เป็นคำแนะนำมาให้นะคะ ส่วนช่วงบ่ายค่ะ ถ้าแนะนำตลาดแหมเขียวสดใสดีดีดีดเด้งกันทุกตัว ได้ค่าขนมกันไปกันหลายท่านไม่มันภาพมันแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนคือหุ้นขึ้นแต่ทำไมไม่ได้ตังค์วันนี้ดีดกันทุกตัวเลยนะคะ ถามมุมมองนิดนึงแล้วกันว่าพอดีดแบบนี้เนี่ยระยะสั้นอย่างที่ทางหลายสำนักบอกเนี่ยแสดงว่าเซ็ตเนี่ยยังไว้วางใจไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า คือดูการขึ้นรอบนี้เนี่ยมันมันลักษณะที่มันก็เลือกเล่นเป็น sector แต่ละอันสลับขึ้นมาดันตลาดนะครับ อย่างไอตัวรอบที่แล้วเนี่ยที่เราเห็นเซ็ตขึ้นมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจากกลุ่มพลังงานใช่ไหมครับแล้วก็แต่รอบนี้กลุ่มพลังงานเนี่ยน่าน่าจะน่าจะดูหงอยๆนะครับแล้วก็น่าจะได้แรงหนุนจากพวกไอตัวกลุ่มธนาคารหรือกลุ่มค้าปลีกเนี่ยเข้ามาช่วยมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นของเซ็ตเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่ได้แบบโอ้แรลลี่ไปแบบยาวๆนะครับก็อาจจะมองกรอบไว้นะครับแถวๆบริเวณสัก หนึ่งพันหกร้อย จุดก่อนก็ได้นะครับในช่วงเอ่อหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นหุ้นนี่ก็คงเลือกเป็นธีมที่เอ่อได้รับประโยชน์จากที่ผมบอกก็คือในเรื่องของการบริโภคในประเทศบ้างในเรื่องของเอ่อ เรื่องของการเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เน้นไปที่จุดนั้นเลยนะคะพอพูดถึงเรื่องของการเปิดประเทศนะคะก่อนที่จะไปฟันธงหุ้นเด่นกันนะคะมีคำถามมาแต่ขออนุญาตเป็นถามในแนวของพื้นฐานแล้วกันนะคะจาก Youtube ถามว่าตัวเอ่อ เอ เอ วี มองพื้นฐานยังไงคะคุณมรกตถาฝากถามมาค่ะ
ครับ สำหรับตัว เอ เอ วี นะครับในภาพของตัว พื้นฐานเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นลักษณะการทยอยฟื้นตัวดีขึ้นนะครับเรามองในช่วง ไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่นะครับน่าจะมีผลขาดทุนที่ลดลงนะครับจากช่วง first half นะครับเพราะว่า ถ้าดู ในแง่ของตัวเลขสถิติการบินอะไรต่างๆเนี่ยของเราดูของทาง เอ โอ ที ประกอบก็ได้ก็จะปรากฏว่าก็ มีตัวเลขทางด้านการบินทั้งจำนวนผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เราคาดว่าตัว อย่างกลุ่มสายการบินเองเนี่ยที่ต้นทุนหลักของเขาเนี่ยประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของตัวค่าน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมครับก็ เราคิดว่าเนี่ย จากภาพตลาด โลกโดยรวมเนี่ยที่เขามองกันที่ที่เขาเอาเวทในเรื่องของ recession ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าในกรอบของตัวราคาน้ำมันเนี่ยในช่วงฤดูหนาวที่บางคนกลัวเนี่ยว่าเราเราคิดว่าอาจจะไม่ได้แบบชูดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกที่มีต้นทุนเกี่ยวกับพลังงานสูงๆแบบพวกสายการบินอย่าง เอ เอ วี เนี่ยได้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวจำนวน นักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้าหลักของเขาเองเช่นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็ยังคงคาดหวังได้ไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่า ในเรื่องของ เรื่องของนโยบายโควิด zero COVID ก็ตามนะครับก็ดูแล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณที่จะ มีการผ่อนคลายมานะครับ ก็คงต้องติดตามในเรื่องของช่วงนี้ด้วยที่ทางด้านของจีนเขามีการประชุมสมัชชาใหญ่นะครับว่าเขาจะมี
อืม
มุมมองต่อในเรื่องของการเปิดประเทศอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ต้องมาติดตามนะคะได้ข่าวว่าประกาศเลื่อนกันไปอีกแล้วแต่ก็ต้องมาติดตามกันเรื่อยๆนะคะก็มองให้ให้คำเป็นแนะนำเป็นคำเป็นพื้นฐานแล้วกันนะคะคุณมรกตคะเผอิญว่าขออนุญาตให้เป็น เอ วี หนึ่งตัวนะคะส่วนคุณกมลถามว่าตัวเอ่ออย่างราชนะคะราชกรุ๊ปเนี่ยค่ะปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่ไหมคะคุณนพพร
สำหรับตัวราชบุรีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออผมมองว่าในกลุ่ม ในตัวหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังมีประเด็นที่แบบว่า overhang อยู่นะครับเพราะว่าเราสังเกตได้อย่างไอตัวภาพ ของหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าทั้งกลุ่มเนี่ยมันมันร่วงร่วงลงมาเนี่ยหลังจากที่มันมีข่าวในเรื่องของศาลเนี่ยเขารับคำร้องแผน พี ดี พี ที่ว่าจะไปขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ลดสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นในหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยน่าจะไปเลือกเล่นเก็งกำไรไอ้พวกที่มันเกี่ยวกับพวกพวกต้นทุน cost ที่มันเป็นพวกแก๊สหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าเช่นอย่างสมมติว่าตอนนี้มันราคาแก๊สมันลงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ตัว หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยอย่างตัวที่เป็นโรงไฟฟ้า เอส ซี พี ที่ต้องใช้แก๊สธรรมชาติมา run เนี่ยมันอาจจะได้รับประโยชน์ในช่วงสั้นก็อาจจะมีการเก็งกำไรขึ้นมาอย่างวันนี้ก็จะเห็นว่าอย่างพวก บี กิม ใช่ไหมครับพวก เอ่อ จี พี เอส ซี เนี่ยมันก็เริ่มขยับขึ้นมาครับเพราะว่า ในเรื่องของตัวราคาแก๊สนะครับอย่างตัวอย่าง แอล เอ็น จี ที่เป็น reference ในสถาภูมิภาคเราอย่างตัว เจ เค เอ็ม เนี่ยมันก็มีการปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะตั้งแต่เดือน สิงหาคมที่ผ่านมาที่ตอนนั้นมันเป็นพีคนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นแค่แถว region เราเท่านั้นมันก็ ไอตัวแก๊สที่ทางฝั่งยุโรปนะครับทั้งตัว ที ที เอฟ แก๊สตัว เอ็น บี พี ที่เป็น Nat Gas ของอังกฤษพวกนี้ก็ปรับลงมาหมดครับก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ถ้าเกิดจะเลือกเก็งกำไรขอให้ไปเลือกที่เป็นโรงไฟฟ้าพวก เอส ซี พี ที่ใช้แก๊สเป็นต้นทุนดีกว่าครับ
อืมนะคะอ่ะถ้าเลือกเก็งกำไรนะคะตามที่คุณนพพรจาก Kingford แจ้งเลยนะคะ ถ้าถามต่อจากนี้นะคะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของเอ่อผลประกอบ คิว สาม แล้วถ้าเกิดว่ามองข้ามช็อตไป คิว สี่ เลยใน คิว สี่ ต่อจากนี้ ทางนักวิเคราะห์ทางคุณนพพรมองดัชนีเป็นอย่างไรคะ
เอ่อผมมองว่าดัชนีนะครับก็ยังพอจะมีตัว upside ในช่วงไตรมาสสี่นะครับก็น่าจะเป็นผลประโยชน์จากที่เราเนี่ยมีการเปิดประเทศได้เต็มที่ขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ ในภาพของเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวด้วยส่วนภาครัฐเองเนี่ยก็น่าจะเตรียมพวกนโยบายที่จะมา support กระตุ้นการจับจ่ายช่วงปลายปีด้วยนะครับ ที่เห็นข่าวล่าสุดมาก็ในเรื่องของตัว Shopee มีคืนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีการ ต่อในเรื่องของไอ้ตัวคนละครึ่งต่อไปอีกถ้าเกิดเฟสณปัจจุบันเนี่ยมันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วน่าจะทำให้บรรยากาศโดยรวมมันดีขึ้นแล้วก็น่าจะส่งผลบวกต่อ
อืม
upside ของตัว เซ็ตไปในอีกระดับหนึ่งนะครับก็ เราคง เอ่อมองไว้ที่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบ อะไรแถวๆนั้นนะครับ
อ่า หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะเอ่อขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง SET target ของ Kingford ที่ที่ประเมินไว้สำหรับปีนี้นะคะมองไว้ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อในปีนี้เรามองไว้แถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ประมาณนี้
โอ้นะคะก็ถือว่าก็ใกล้ละนะคะอีกนิดนึงใกล้ละนะคะมองไม่ได้แบบเวอร์วังมากนะคะถือว่าเป็นการเออมองที่แบบเป็นค่อนข้างที่จะ realistic นิดนึงละกันนะคะสำหรับ หนึ่งหกสามศูนย์ มีโอกาสมีโอกาสนะคะใกล้และอาจจะเป็นแนวโน้มที่ดีก็ได้นะคะแนว คิว สาม เขามองว่าแย่สุด คิว สี่ นี่น่าจะเป็นขั้นบันไดที่ค่อนข้างดีทั้งเปิดประเทศทั้ง welcome ทั้งทุกอย่างนโยบายกระตุ้นจากภาครัฐที่อาจจะช่วยส่งเสริมทำให้ ทุกๆภาคส่วนเนี่ยดีขึ้นนะคะ ในช่วงของฟันธงเด่นค่ะในช่วงบ่ายนะคะจาก King Ford ค่ะแนะนำฟันธงเด่นตัวไหนตอนนี้แหมตลาดดีดเด้งดีเหลือเกินค่ะทาง King Ford แนะนำเป็นตัวไหนดีคะสำหรับช่วงบ่ายค่ะ
ครับ ช่วงบ่ายเราแนะนำตัวแรกนะครับ ก็เป็นหุ้นตัวที่เล็กๆหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ คอน sumer ในประเทศนะครับ ก็คือตัว คิส นะครับ ตัว คิส เนี่ยก็ราคาเป้าหมายใน Consensus เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ ก็โดยรวมจากการที่ฟังทางด้านของผู้บริหารเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับ ก็คาดว่าภาพรวมในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ก็จะยังได้แรงหนุนจากในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจไทยที่กลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ ทั้งคนที่กลับมาทำงานนะครับ แล้วก็การเปิดประเทศนะครับ ก็จะทำให้การใช้สอยเนี่ยมันกลับมามากขึ้นนะครับ เอ่อทางด้านกลยุทธ์ของบริษัทเองเนี่ยเขาก็จะมีการ เอ่อใช้สื่อโฆษณาที่ผ่านโซเชียลมีเดียในการกระตุ้นยอดซื้อสินค้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็การทำโปรโมชั่นนะครับ รวมถึงการเร่งออกไอตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็วางเป้าว่าจะเสริมมาสักประมาณสักสาม สามสิบสี่สิบ เอส เค ยู นะครับ เพราะว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยตลาดยังฟื้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยออกไปไม่กี่ เอส เค ยู นะครับ แล้วก็มองว่าในช่วงกำไรในช่วงไตรมาสสามเนี่ย โดยรวมๆแล้วเนี่ยตลาดก็น่าจะคิดว่ากลับมาเติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year แล้วก็โมเมนตัมเนี่ยน่าจะยังไปต่อในช่วงไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับ ตัวอีกหนึ่งตัวก็คงเป็น กลุ่มเครื่องดื่มอย่างตัวอิชินะครับ ก็ใน Consensus เนี่ยเขาให้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ จะมี ภาพของตัวเป้ารายได้ที่ทางผู้บริหารนะครับเขาก็มองไว้ที่ระดับสัก หกจุดห้า พันล้านในปีนี้นะครับ โตขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็มองว่าครึ่งหลัง ของปีนี้เนี่ยน่าจะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งแรกด้วยนะครับ ก็จะยังได้แรงหนุนจากภาพของตัว สินค้าหลักของเขาที่เป็นชาเขียวนะครับ ที่จะกลับมาเติบโตได้ดี เพราะว่า ด้วยกลยุทธ์ที่เขา ทำไซส์ขวดให้มันมี ราคาที่ competitive นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่มีการขายต่างประเทศ แล้วก็รับจ้าง โอ อี เอ็ม เนี่ยมันน่าจะทำให้ทางแง่ของตัวรายได้เนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหนุนในเรื่องของ U rate ด้วยนะครับ ในช่วง ไตรมาสสามเนี่ยน่าจะมีการพัฒนาขึ้นมาจากช่วงไตรมาสสอง นะครับ ก็แนวโน้มเนี่ยก็ยังจะดีต่อไปในช่วงไตรมาสสี่
ชินะคะคิสนี่ราคาเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทนะครับ
ค่ะ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะคะส่วนทางด้านอิชิค่ะ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ
ค่ะราคาเป้าหมายนะคะหน้าจอหมายนะคะอาจจะเขียนผิดขออภัยด้วยนะคะอ่ะละนะคะมานะคะยังไงแล้วช่วงบ่ายขอบพระคุณมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะกับคุณนพพรฉายแก้วนะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ค่ะบริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนขอบพระคุณมากๆค่ะคุณนพพรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะเอาละย้ำนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยแนวต้านเนี่ยก็จะให้ไว้ตอนนี้มีโอกาสมีโอกาสนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งหกสองศูนย์ บวกลบนะคะมีโอกาสที่จะไปสำหรับในตลอดเดือนนี้ด้วยนะคะส่วน SET target นะคะของทางด้าน King Ford ค่ะหนึ่งหกสามศูนย์ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะนะคะวันนี้แน่นอนว่ามีโอกาสจะไปชนแนวต้านหลายๆแนวนะคะหลายสำนักก็เนี่ยอย่างที่เมื่อเช้าเราให้ไปหนึ่ง ห้าแปดหกนี่ก็จะไปหนึ่งห้าอีกนิดเดียวก็จะไปแล้วนะคะก็สามารถมีโอกาสที่จะยืนต่อไปได้ค่ะส่วนหุ้นฟันธงหุ้นเด่นนะคะแนะนำมีสาสองตัวด้วยกันนะคะก็คือตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวอิชินะคะขออภัยตัวคิสค่ะหรือว่าโรจูคิสนะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะคะส่วนอิชิ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะก็เป็นธีมเปิดประเทศค่ะ อย่างน้อยกลับไปทำงานแล้วเลิก work from home แล้วนะคะก็ต้องแต่งหน้าแต่งตานะคะก็ต้องโรจูคิสค่ะส่วนเครื่องดื่มนะคะอิชินะคะอิชิตันมาก็จะเห็นหลายสำนักจะเชียร์สองตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะราคาเป้าหมายที่ สิบเจ็ด บาทขออภัย สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะนี่คือฟันธงหุ้นเด่นของเราในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ ตลาดดีดเด้งดีทุกตัวเหลือเกินนะคะยังไงแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะคะต้องขออภัยอาจจะให้แนวรับแนวต้านไม่ได้นะคะสำหรับ นักวิเคราะห์บางท่านนะคะต้องแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนแต่ว่าจะสามารถให้มุมมองในแนวพื้นฐานได้อันไหนให้ได้ก็จะจะบอกว่าจะให้ได้นะคะไม่อันมันจะผิดกฎนะคะสำหรับทางด้านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะก็ ตัดสินใจเอานะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอใครนะลืม <laughs> พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นคุณ คุณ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 เดี๋ยวนะเผอิญว่าวันนี้เราเปลี่ยนออกพรุ่งนี้เช้านะคะอาจารย์อ้วนโอ้นะคะพรุ่งนี้เช้าพบกับอาจารย์อ้วนณัฐพลคำถาเครือจากบริษัทหลักทรัพย์ยวนต้าค่ะเราเจอกันนะคะก็ วันพุธวันพุธพรุ่งนี้นะคะส่วนพรุ่งนี้บ่ายก็จะเจอกับคุณกันนะคะคุณกันหทัยศรัทธานะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะแบบพยายาม ไม่ซ้ำกันนะคะจะให้นักวิเคราะห์เนี่ยเรียกว่าให้ทุกท่านเนี่ยได้แบบเต็มอิ่มได้แบบ เรียกว่าได้กำไรสูงสุดอะละกันนะคะสำหรับในแต่ละวันนะคะพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมค่ะใครเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์อ้วนเปิดจอรอดูได้เลยนะคะเช้า เก้าโมงครึ่งกับอาจารย์อ้วนณัฐพลคำถาเครือจากหยวนต้านั่นเองนะคะบ่ายนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะก็ยังไงแล้วก็ต้องเทรดด้วยความระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะถึงแม้ว่าตลาดจะมีดีดเด้งสวยงามนะคะแต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะคะยังไงกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะทั้งช่องทาง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG นะคะเดี๋ยวคลิปสั้นๆเราจะไปตัดนะคะไปใส่ไว้ที่ TikTok แล้วก็ IG สามารถติดตามกันได้นะคะส่วนใครอยากฟังแบบว่า full version ก็ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะขอบพระคุณทุกคำถามที่ติดตามกันมาด้วยนะคะลากันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ เก้าโมงครึ่งโดยประมาณกับ